ปัาดีค่ะชื่ออะไรคะมาสนัยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชีย่ยพังวะทำอาชีพอ,ไอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงานนิบสีชั่วโมงครับวงการฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเลทโทรทีวัดที่วัดมีไวไฟป่ะวะมึงจะไปทำยีย้อะไรกูต้องส่งงานจากที่นี่วะเซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิง่งกุติ 1, หนึ่งไวไฟอันนี้คุณโคจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับมองตาก็รู้แล้วคุณเขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้องร้อนเหรอคะหืมโอเคค่ะเป็นอะไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอก็เป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้ครบไอ้หายาสลบช้าง สง,งดอาหารทะเลทั้งหมดไอ้เฮียกุ้งสออกกำลังกาย30สนาทีพี่พี่ให้หนูสอนป่ะสนอนก่อนสามทุ่มหมอนอนสามทุ่มเหรอครับผมบางทีผมคิดว่าคุณก็ณกวรตีหมอเนี่ย<ะ>เจอกันเดือนหน้าบอกว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอ พีนไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยโอหักแลวพี่นี่พี่ทําไม่เสร็จหรอพี่ติดหญิงมะเนี่ยช่วงนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะเรียบร้อยค่ะรู้ว่ากูชอบเขาวะ่ะ แล้วมีแฟนปะถ้าไม่มีนี่ทางการแพทยแนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ This